สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมารีวิว Self Storage ที่ Switzerland นะคะ ก็คือสืบเนื่องจากว่าเดี๋ยวเดือนนี้เราจะไป road trip กันแล้วนะคะ ก็หยุดเช่าอพาร์ตเมนต์ชั่วคราว เพื่อจะไปเช่าที่อื่นๆตามเมืองต่างๆ แล้วก็เที่ยวไปทั่ว Switzerland เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีของบางอย่างที่เราเอามาจากไทยเนี่ยที่คิดว่าไม่เอาไปเที่ยวด้วยดีกว่า ก็เลยจะเอามาเก็บที่ Place B นะคะ ก็จะเป็น Self Storage ของ Switzerland ซึ่งขอบอกว่าประทับใจมากตั้งแต่การแบบลงทะเบียนจ่ายรายเดือนเลือกห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างทำโดยไม่ต้องมีคนเลยนะคะ เราสามารถเป็น Self Storage ได้จริงๆเลย ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างเราพาไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้าลิฟต์ตัวนี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปใต้ดินค่ะ ตามมาเลย อันดับแรกนะคะ เมื่อเรามาถึงสถานที่แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นประตูอัตโนมัติค่ะ ซึ่งเราสามารถเข้าได้ด้วยการลงแอปนะคะ ลงทะเบียนเมื่อเราเช่าแล้วเนี่ย เราจะสามารถสั่งเปิดประตูได้ค่ะ เขาก็จะมีนี่เลย building entrance นะคะ self storage area ปลดล็อก trolley ก็คือรถเข็นนะคะ แล้วก็จะบอกว่านี่ปลดล็อกของตู้ของเราค่ะ อ่า ไหนลองอันดับแรกเลย เปิดประตูหน่อย ปั๊บก็เปิดได้เลยอย่างนี้เลยค่ะ สะดวกมากไม่ต้องพกกุญแจใด ๆ เลย แล้วเราก็เข้าไปกันค่ะ สถานที่เช่าเขาก็มีรถเข็นให้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็มีระเบียบมากเลยนะ มีที่ล็อกอย่างนี้ ไม่ให้ใครหยิบไปนะคะ แบบเราสามารถปลดล็อกเอารถเข็นได้จากในแอปเหมือนกันค่ะ ปึ๊บ นี่ทันไหมอีก take หนึ่ง take สองค่ะ นี่เราก็เอารถเข็นไปใส่ของได้เลย พอใช้เสร็จนะคะ ก็เอามา เอามาล็อกเก็บเอาไว้คืนเขาแบบนี้ รถก็จะไม่หายค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่สองนะคะ ที่เข้ามาเขาก็จะล็อกเอาไว้ ก็ต้องทำการเปิดจากแอปเหมือนกันค่ะ นี่สั่งเปิดเลยปึ๊บ ก็จะเปิดได้อย่างนี้ เข้าไปก็จะเป็นที่มากมาย ห้องเก็บของเก็บของเก็บของทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผนที่แจ้งไว้ แล้วก็ที่ชอบมากก็คือว่าห้องเนี่ยไม่ต้องมีแบบล็อกใด ๆ ให้ดูไม่ดีเลยนะคะ เป็นแบบราบเรียบมากนะคะ แล้วก็สั่งการเปิดจากแอปค่ะ ทางที่เช่าก็มีบริการรถเข็นให้ด้วยนะคะ ใส่ของเข็นได้สะดวกสุดๆ พอมาถึงหน้าห้องนะคะ ก็จะแบบกดเปิดได้เลยอย่างนี้ นี่ สั่งงานจากแอปในมือถือเลยค่ะ ก็มาเก็บของอยู่ที่นี่ เดินมากเลยสะดวกมากๆเลย แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าค่ะ บ๊ายบาย